บอกพี่เขาว่าช่องไหนว่าหน้าเต้กูอยู่เว้ย
สามสี่จุดแต่คราวนี้วันนี้ผมก็เลยได้ได้มีข้อ ทำในกลุ่มไลน์ได้แจ้งในกลุ่มไลน์ต่างๆแจ้งหน่วยงานให้ช่วยแข็งแรงของแนวกระสอบทรายนะครับเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มความสูงขึ้นอีกนะครับเพราะว่าน้ำปล่อยลงมามากแต่ยังโชคดีอยู่อย่างก็คือเรื่องของลงตามตามระดับของ ความสูงของน้ำที่ปล่อยแต่วันนี้เนี่ยก็คือน้ำเนี่ย จะถูกปล่อยมาสามเจ็ดนะจากการแจ้งเมื่อเช้านะฮะจากเขื่อนบางไทร สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นหมายความว่า มันมากกว่ามันจะมามาตรงกัน นะเราก็ต้องมาดูว่าว่าน้ำที่ปล่อยลงมากับน้ำทะเลหนุนถ้ามันน้ำทะเลหนุนมากน้ำที่ปล่อยลงนะฮะอันนี้ก็คือปัจจัยที่ที่เรามองแล้วก็เอามาวิเคราะห์ว่าแนวกระสอบทรายของเราตามตามใช้เดินทางเข้าออกนะครับอย่างที่สองที่ที่ดูก็คือเรื่องของถุงยังชีพนะตอนนี้สิ่งที่ที่จังหวัดได้ทำ
นี้ขนาดนี้ครับในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีครับ มีน้ำท่วมกี่จุดตรงไหนบ้างครับท่านผู้ว่า
เอ่อตอนนี้ต้องต้องต้องแบ่งอย่างนี้นะฮะมันมีน้ำน้ำที่เอ่อเนี่ยนะครับทั้งที่เอ่อท่วมจากจากน้ำเหนือไหลลงมาเนี่ยมันมีทั้งในเขตในในแนวกระสอบทรายกับนอกนอกแนวกระสอบทราย ไอ้นอกแนวกระสอบทรายเนี่ยก็คือบ้านริมน้ำชุมชนริมน้ำเกือบทั้งหมดที่น้ำเอ่อท่วมขึ้นมานะครับส่วนในในแนวเขื่อนป้องกันหรือแนวกระสอบทรายเนี่ยมันมีบางจุดนะฮะมีบางจุดที่ทะลักเข้ามานะฮะซึ่งซึ่งในแต่ละจุดเนี่ยก็พยายามที่จะท้องถิ่นต่างๆก็พยายามที่จะป้องเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ทะลักเข้ามาเยอะนั่นก็หมายความว่ามันก็จะไหลเข้ามาท่วมในเขตหมู่บ้านชั้นในมากขึ้นรวมทั้งถนนหนทางในการเดินทางต่างๆหรือเรามองง่ายๆบางจุดเนี่ยอย่างเช่นกรณีของ ยูเทิร์นต่างๆเนี่ยยูเทิร์นใต้สะพานตามริมแม่น้ำริมคลองเนี่ยตรงนี้ก็จะทะลักเข้ามามากนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็วิ่งออกไป สำรวจดูนะครับไม่ว่าจะเป็นสะพานพระนั่งเกล้า แล้วก็สะพานพระรามห้าซึ่งเป็นจุดใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับผมวันนี้ก็ได้สั่งการให้ทางทางทั้งทางหลวงชนบทแล้วก็แขวงทางหลวง รวมทั้งทางท่าน ทางทางเทศบาลต่างๆเนี่ยก็ได้ลงไปช่วยกันนะฮะที่จะป้องป้องไม่ให้ไม่ให้น้ำเข้ามาเข้ามามากนะครับจนจนเหนือการควบคุมนะครับแต่อย่างไรก็ดีจากเมื่อคืนนี้นะฮะจากน้ำที่ปล่อยลงมาเมื่อวานเนี่ย น้ำปล่อยลงมาที่ผ่านเขื่อนบางไทรเนี่ย สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะฮะนั้น สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แต่เมื่อวานกลับกลายเป็นว่าน้ำหนุนเนี่ยถึงระดับสูงอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะน้ำทะเลหนุนสองเมตรยี่สิบก็ทำให้น้ำเนี่ยมันสูงแล้วก็แรงอัดเนี่ยเยอะทำให้เขื่อน กระสอบทรายหลายจุดเนี่ยพัง นะมีเท่าที่ทราบก็ประมาณ สามสี่ จุดนะฮะ สามสี่ จุดที่ที่พังลงมาแต่อย่างไรก็ดีที่ทางเทศบาลเนี่ยเขาได้เตรียมความพร้อมไว้นะก็สามารถที่จะนำ กระสอบทรายไปไปอุดแล้วก็ไปเสริมความสูงเพิ่มความแข็งแรงได้ทันแล้วก็สูบน้ำที่ทะลักเข้ามาออกนะครับจนตอนเช้าเนี่ยก็ก็แห้งแห้งนะครับตามถนนไม่ว่าจะเป็นแยกพระรามห้านะครับตามซอยต่างๆที่น้ำท่วมเข้ามาหรือแม้แต่ทางส่วนราชการที่น้ำที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่น้ำทะลักเข้ามาก็ก็แห้งลงนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจะขึ้นขึ้นลงลงตามตามระดับของ ความสูงของน้ำที่ปล่อยแต่วันนี้เนี่ยก็คือน้ำเนี่ย จะถูกปล่อยมา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะจากการแจ้งเมื่อเช้านะฮะจากเขื่อนบางไทร สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นหมายความว่า มันมากกว่าเมื่อวานเนี่ยประมาณเกือบ สองร้อย นะนั่นก็ก็คือความเสี่ยงว่าเมื่อวานเนี่ยยังแตกไปสอง สาม สี่จุดและคราวนี้วันนี้ผมก็เลยได้ได้มีข้อ ทำในกลุ่มไลน์ได้แจ้งในกลุ่มไลน์ต่างๆแจ้งหน่วยงานให้ช่วยไปตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของแนวกระสอบทรายนะครับเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มความสูงขึ้นอีกนะครับเพราะว่าน้ำปล่อยลงมามาก แต่ยังโชคดีอยู่อย่างก็คือเรื่องของน้ำทะเลหนุนของวันนี้เนี่ยสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์หก เมื่อวาน สองจุดสองศูนย์ เพราะนั้นสองปัจจัยเนี่ยมันจะมามาตรงกัน นะเราก็ต้องมาดูว่าว่าน้ำที่ปล่อยลงมากับน้ำทะเลหนุนถ้ามันน้ำทะเลหนุนมากน้ำที่ปล่อยลงมาถึงแม้ว่าน้อยมันก็จะยกระดับสูงขึ้นนะฮะอันนี้ก็คือปัจจัยที่ที่เรามองแล้วก็เอามาวิเคราะห์ว่าแนวกระสอบทรายของเราตามตาม ตามที่ แนวที่เรากั้นไว้เนี่ยจะ ความสูงระดับเนี่ยเราจะกั้นอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับที่ผ่านมาก็ยังเชื่อว่า ยังสามารถรับได้อยู่นะครับแต่วันนี้ก็ต้องดูว่า สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ค่อนข้างจะสูงมากนะหลายชุมชนก็ก็ก็เริ่มที่จะ ที่ที่กั้นบ้านตัวเองไว้อยู่ก็หลายบ้านก็เริ่มมีน้ำทะลักเข้านะครับครับ
เอ่อเบื้องเหลือเอ่อผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมยังไงบ้างครับ
คืออันดับแรกเลยก็ต้องดู ทางทางทาง องค์กรท้องถิ่นต่างๆเนี่ยพยายามที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางสะดวกก่อนก็คือบางจุดเนี่ยก็ไปทำสะพานไม้นะครับให้ชาวบ้านได้เดินทางไปมาได้หรือบางจุดเนี่ยสะพานไม้ไม่ได้ก็ได้เอาเรือปอพอนะฮะเรือเรือพลาสติกนะฮะเล็กๆให้เข้าไปในชุมชนประจำในชุมชนเพื่อใช้เดินทางเข้าออกนะครับอย่างที่สองที่ที่ดูก็คือเรื่องของถุงยังชีพนะตอนนี้สิ่งที่ที่จังหวัด ได้ทำได้ประกาศไปเนี่ยประกาศพื้นที่ประสบภัยและเขตความช่วยเหลือเนี่ยในสี่อำเภอเนี่ยอำเภอเมืองอำเภอปากเกร็ดอำเภอบางใหญ่ อำเภอ บางบัวทองนะฮะ ก็เพื่อที่จะสามารถที่จะใช้งบประมาณนะฮะตามระเบียบของกระทรวงการคลังเนี่ยมาช่วยพี่น้องประชาชนหากกรณีที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยได้เข้าไปช่วยแล้วเกิดขาดเหลือเพราะว่าจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยมีราษฎรได้รับผลกระทบเนี่ยประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ครัวเรือนนะฮะอันนี้ก็ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นแต่ถุงยังชีพเราแจกไปประมาณสักสอง สองพัน สามพันนะจากหน่วยต่างๆนะฮะหลายหน่วยที่เข้ามาอย่างวันนี้เนี่ยของสภากาชาดไทยก็เข้ามาอีกประมาณพันชุดอยู่ที่ท่าอิฐกำลังกำลังบรรจุถุงอยู่และหลังจากนั้นเมื่อบรรจุเสร็จก็จะเริ่มทยอยไปแจกที่ชุมชนท่าอิฐนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือ เบื้องต้นก่อนนะฮะเพื่อให้พี่น้องประชาชน ที่ที่เริ่มเขาเรียกเริ่มเริ่มลำบากขึ้นเรื่อยๆนะก็ก็จะ เข้าไปดูแลในในบางส่วนแต่ในบางส่วนถ้าไม่ทั่วถึงยังไงทางองค์กรของถิ่นเขาก็ดูแลอยู่แล้วก็หากไม่ทั่วถึงเราก็จะพร้อมที่จะไปสนับสนุนให้องค์กรของถิ่นด้วยนะครับครับ ครับ
ครับกิจของจังหวัดนนทบุรีตรงเนี้ยครับเอ่อจะมีการป้องกันอะไรยังไงบ้างนะครับ
ฮะฮะ เนี่ยฮะตรงเนี้ยที่เรากังวลอยู่คือพื้นที่เศรษฐกิจนะฮะพื้นที่เศรษฐกิจก็คือทั้งพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็ ถนนเส้นทางหลักต่างๆนะที่ที่เราต้อง ปกป้องให้ได้ไม่ให้น้ำเข้าไปกระทบนะแต่สิ่งที่เราเราคาดการณ์ที่คุยกันเนี่ยก็คือว่าถ้าน้ำยังมาน้อยกว่าปีห้าสี่พื้นที่เศรษฐกิจในเขตอำเภอเมืองอำเภอทางฝั่งตะวันออกเนี่ยนะของแม่น้ำเจ้าพระยาทางอำเภอเมืองอำเภอ ปากเกร็ดนะฮะแต่พื้นที่เศรษฐกิจก็ก็สามารถที่จะดูดู ควบคุมได้กำกับได้อาจจะมีทะลักบ้างบางส่วนก็สูบออกไปกั้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พื้นที่ฝั่งตะวันตกอันเนี้ย ยังเนื่องจากว่าผนังกั้นน้ำหลายๆอย่างยังฟันหลออยู่นะครับถ้าน้ำยกระดับสูงขึ้น น้ำที่เคยล้นอยู่อยู่ริมฝั่ง ในในในใกล้ๆฝั่งก็จะล้นข้ามออกไปบางบางส่วนก็อาจจะลอดถนนข้ามถนนนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเราก็ต้องดูว่าถ้าส่วน คณะกรรมการน้ำที่กอนชเนี่ยที่ปล่อยน้ำลงมาเนี่ยนะฮะก็เราได้คุยกันผมก็เคยได้เสนอไปทางจังหวัดนนท์เราเสนอไปว่าอย่าปล่อย เกินกว่า สามพันหนึ่งร้อย สามพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่เขื่อนบางไทร นะฮะเพราะว่าถ้าถ้าปล่อยเกินเนี่ยเราก็เริ่มต้องตึงมือแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าน้ำทะเลหนุนจะสูงเท่าไหร่ฝนตกในพื้นที่เพิ่มอีกเท่าไหร่นะฮะท่านั้นเนี่ยถ้าถ้าอย่างวันเนี้ย สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย เราก็มาดูว่าเราเราจะรับมือ ได้ขนาดไหนนะฮะแต่ถามว่าทุกคนมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนผมว่า หน่วยงานทุกหน่วยในพื้นที่ก็เตรียมพร้อมรอรับอยู่นะฮะพร้อมที่จะจะแก้ไขปัญหาจุดที่มีปัญหาอยู่นะครับ
น้ำในปีนี้ครับคาดการณ์ว่าน้ำ จะท่วมขังไปอีกนานประมาณขนาดไหน
เท่าที่ดูจากที่ทางการประชุมจากจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มันต้องผ่านจุดสูงสุดก่อนนะฮะว่าถ้าตอนนี้ยังน้ำที่อยู่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยยังมีอีกอีกมากนะฮะเขาก็พยายามที่จะปล่อย ตาม กำลังความสามารถของด้านล่างด้วยนะครับแต่ถ้าถ้าเราปล่อยช้า หมายถึงว่าเราเรากั้นน้ำไว้ข้างบนนานข้างบนก็จะท่วมท่วมนานนะครับในขณะเดียวกันเขาก็จะทยอยปล่อยทางฝั่งข้างล่างก็จะท่วมนานเหมือนกัน ดังนั้นถ้าปล่อยเร็วมันก็ผลกระทบสูง นะแต่อาจจะเร็วเพราะว่าไหลลงทะเลเร็วนะฮะเพราะนั้นเราก็ต้องเลือกวิธีทางรัฐบาลเองก็เลือกวิธีที่ดีที่สุดส่วนเราในฐานะที่ดูแลจังหวัดเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ป้องกันให้ได้ดีที่สุดนะครับ ต้องสอดคล้องกันระหว่างน้ำเหนือที่ไหลมากับกับการป้องกันนะฮะน้ำไม่ให้เข้าเมืองเนี่ยก็ต้องตอบตอบรับกัน นะ โอเค เขื่อนป่าสักนะฮะเพราะว่าอย่าลืมปล่อยจากเจ้าพระยามา สามพัน นะฮะสามเขาบอกว่า สามพัน แต่พอรวมกับป่าสักอีกอะนะ จากป่าสักจากเขื่อนอะไรต่างๆน้ำในตกในคลองต่างๆก็ไหลมาสมทบ มาผ่านเมืองนนท์เท่าไหร่มาผ่านปทุมผ่านเมืองนนท์นะบางส่วนเขาอาจจะผันเข้าเข้าเข้าตะวันตกนะฮะคลองออกออกไปทางตะวันตกนะแต่บางส่วนมันก็ไหลลงมาตอนนี้ก็มาดูที่บางไทรเพราะจากบางไทรมามาจังหวัดนนท์ของเราเนี่ยประมาณหนึ่งวัน สมมติว่าบางไทรปล่อยมาเท่าไหร่เราก็ดูว่าไอ้น้ำมวลนั้นจะมาถึงจังหวัดจันทร์ประมาณหนึ่งวันนะ
แล้วแล้วเขามีจำกัดไหมครับที่บางไฟว่าปล่อยได้แค่นี้อย่าเกินกว่านี้ไม่งั้นเราเดือดร้อน
ผมก็ก็ประสานไป ว่าอย่าปล่อย สามพันหนึ่ง แต่วันนี้เขาประกาศมาแล้ว สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
สองเกินไม่หนักเมื่อวานแน่
ก็วันนี้แต่
สามพันนี่ก็
สามพันหนึ่ง เนี่ยวันนี้อาจจะยังไม่หนักแต่พรุ่งนี้ เพราะมันจะครบหนึ่งวันหรือไม่ก็คืนนี้
หนึ่งวัน
อ๋อต้องครบยี่สิบสี่ชั่วโมงฮ่า
ช่วงเที่ยงคืนหรืออะไรประมาณนี้
ฮ่าฮ่าประมาณนั้น ครับครับอันนี้ต้องดู
ได้เตรียมความพร้อมไว้แบบ
อ่าต้องเตรียมความอ่าต้องพวกเรา
ท่านครับแล้วแล้วเขามีอั้นเต็มที่ไม่เกินสามพันห้าไหมหรือยังไงครับบางไทรเนี่ย
เอ่อ ตรงนี้
มี limit ไหมครับ
ต้องดูน้ำเหนือด้วยนะน้ำน้ำที่ปล่อยลงมาจากเจ้าพระยาด้วยว่าเขาปล่อยมาเท่าไหร่ถ้าปล่อยมาเยอะบางไทรก็ต้องปล่อยลงมาเยอะถ้าไม่เยอะไอ้เหนือเขื่อนบางไทรก็จะ ล้นเข้า ล้นเข้าท่วมจังหวัดที่อยู่เหนือบางไทรไม่ว่าอยุธยาพวกนี้อ่างทองสิงห์บุรี
จะหนักตรงนู้นเลย
อ่าจะหนักทางนู้น
อุ้มไว้เลยอุ้มไว้
ครับอ่า
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับ เดลินิวส์ ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช